เดี๋ยววันนี้ผมพาไปซื้อรองเท้าผ่านแอปจีนิกซ์เข้าตามที่วงกลมสีแดงเลยนะครับ เราชอบอะไรก็เข้าไปเลยนะครับ อ่านเงื่อนไขตามรูปภาพมันเข้ามาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะมีรองเท้าเต็มเลย เพื่อนๆชอบคู่ไหนก็เลือกเอาตามใจเราชอบ แอปนี้ดีดีทั้งสองอย่างนะฮะคือเราจ่ายเงินซื้อสินค้าก็ได้เงินคืนด้วย เพื่อนๆคนไหนอยากเป็นนักธุรกิจก็ทำได้ด้วยครับหาเงินกับแอปนี้ได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆคนไหนอยากเป็นนักธุรกิจก็เข้ามาดูไลน์ใต้คลิปนี้นะครับผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ ผมก็จะมีกลุ่มสอนงานว่าเราเป็นนักธุรกิจยังไง ถ้าใครไม่อยากเป็นนักธุรกิจก็ได้ฮะคือช็อปอย่างเดียวก็ได้เงินคืน เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มากเท่ากับ เท่าที่เราเป็นนักธุรกิจนะฮะถ้าเราเป็นนักธุรกิจก็จะได้เงินมากกว่า หรือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นนักธุรกิจเราจะมีลิงก์เป็นของตัวเองเราก็จะได้เงินคูณหนึ่งถึงสองเอ่อหนึ่งถึงห้าคูณถึงหนึ่งถึงห้าเลยนะฮะห้าชั้นเขาเรียกห้าชั้นนะฮะเพื่อนๆชอบคู่ไหนก็จับจ่ายใช้สอยได้เลยได้เงินคืนปกตินะฮะเขาให้สมัครฟรี ส่วนรองเท้าเนี่ยควรเลือกรุ่นที่ว่ามีวงกลมตามรูปภาพนะฮะถ้ารุ่นรุ่นพรีเมียมต้องเป็นแบบวิดีโอที่ผมให้ดูเนี่ยรุ่นพรีเมียมมันจะแพงแพงมากครับอย่างคู่ที่เห็นเนี่ยผมจำได้น่าจะประมาณหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาท แล้วรุ่นพรีเมียมเนี่ยมันจะแตกต่างคือที่เชือกของเขาอ่ะจะมีเป็นรุ่นของของตัวมันอ่ะอย่างนี้อย่างรุ่นนี้คือ Mercurial Superfly เจ็ดนะฮะรุ่นนี้จะแพงนะฮะสังเกตดูเนื้อรองเท้ามันจะสวย ใครสนใจเข้าไปที่แอปของ Nike หรือ Adidas ก็ได้ถ้าใครชอบแบบไหนนะแอปนี้โหลดฟรีครับใครสนใจก็สมัครฟรีได้เลยครับไม่คิดตังค์นะครับสวัสดีครับ